พระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดจันทสโลเดิมมีชื่อว่าสดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองสี่สองเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านสองพี่น้องตำบลสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอุปสมบทได้เรียนหนังสือเมื่อเยาว์วัยกับพระภิกษุซึ่งเป็นน้าชายณวัดสองพี่น้องต่อมาได้ศึกษาอักษรสมัยที่วัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เมื่ออายุสิบสี่ปีโยมบิดาถึงแก่กรรมท่านดำเนินการค้าสืบต่อจากบิดาจนถึงอายุยี่สิบสองปีและปีสองสี่สี่เก้าได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้องโดยมีพระอาจารย์ดีวัดประตูสารเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเนียงอินทโชโตเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์โหน่งอินทสุวรรณโนเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับนามฉายาว่าจันทสโลอุปสมบทแล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดสองพี่น้องหนึ่งพรรษา เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อโหน่งและหลวงพ่อเนียมในระยะเวลาสั้นๆปวารณาพรรษาแล้วเดินทางมาจำพรรษาณวัดพระเชตุพนกรุงเทพเพื่อเล่าเรียนพระปริยัติธรรมต่อไปสมัยสมเด็จพระพุทธาจารย์เข้มกับสมเด็จพระวันรัต เมื่อสมเด็จพระวันรัตเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนองค์ต่อจากสมเด็จพระพุทธาจารย์เข้มได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญจังหวัดธนบุรีท่านมีความประสงค์ที่จะให้หลวงพ่อสดมีวัดอยู่เป็นหลักเป็นฐานจึงหวังเอาตำแหน่งเจ้าอาวาสผูกหลวงพ่อไว้กับวัดปากน้ำ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงวัดหนึ่งเพื่อไม่ให้เล่ร่อนโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีกต่อไป ปีสองสี่ห้าเก้าหลวงพ่อสดจึงได้รับบัญชาออกจากวัดพระเชตุพนไปเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำและได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปีสองสี่หกสามเมื่อแรกที่ท่านมาปกครองวัดปากน้ำวัดมีสภาพกึ่งล้างท่านได้เริ่มสร้างความเจริญให้วัดโดยกวดขันพระภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด สอนสมถวิปัสสนากรรมฐานส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมตั้งสำนักเรียนทั้งนักธรรมและบาลีสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นจนวัดปากน้ำมีความเจริญขึ้นมาโดยลำดับกลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมและการศึกษาบาลีปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานสมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิริรักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพ.ศ. สองห้าศูนย์สอง จนถึง สองห้ ศูนย์แปด ได้เขียนไว้ว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำใช้คำว่าธรรมกายเป็นสัญลักษณ์ของสำนักกรรมฐานวัดปากน้ำทีเดียวเอาคำว่าธรรมกายขึ้นเชิดชูศิษยานุศิษย์รับเอาไปเผยแพร่ทุกทิศ อีกตอนหนึ่งท่านเขียนเล่าว่าคำว่าธรรมกายนั้นย่อมซาบซึ้งกันแจ่มแจ้งเมื่อหลวงพ่อวัดปากน้ำได้มรณภาพแล้วกล่าวคือเมื่อทำบุญห้าสิบวันสรีระสังขารของพระคุณท่านคณะเจ้าภาพได้อาราธนาเจ้าคุณพระธรรมทัศนาธรวัชนะสงครามมาแสดงธรรมหลวงพ่อสดอาพาธได้ประมาณสองปีเศษจึงถึงแก่การมรณภาพด้วยอาการอันสงบณตึกมงคลจันทร์สอนเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์หนึ่งเวลา สิบห้าจุดศูนย์ห้า น.สิริอายุได้เจ็ดสิบห้าปีพรรษาห้าสิบสามพรรษาปีพ.ศ. สองสี่หกศูนย์ท่านได้ไปบำเพ็ญภาวนาที่วัดโบสถ์บนอำเภอบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรีและเพื่อสอนพระบาลีให้แก่ภิกษุสามเณรที่วัดนั้น จากคำกล่าวของพระครูไพโรจน์ธรรมคุณศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านหนึ่ง ผู้จดจำคำของหลวงปู่เมื่อตั้งใจสละชีวิตเพื่อค้นหาธรรมะไว้ดังนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านตั้งสัตยาธิษฐานต่อหน้าองค์พระปฏิมากรในวัดโบสถ์ว่าขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้าทรงประทานธรรมที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้อย่างน้อยที่สุดและง่ายที่สุด ที่พระองค์ได้ทรงรู้แล้วแก่ข้าพระพุทธเจ้าถ้าข้าพระพุทธเจ้ารู้ธรรมของพระองค์แล้วจักเป็นโทษแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์อย่าทรงพระราชทานเลยถ้าเป็นคุณแก่ศาสนาของพระองค์แล้วขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับเป็นทนายศาสนาในศาสนาของพระองค์จนตลอดชีวิตในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีพ.ศ. สองสี่หกศูนย์พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำได้ค้นพบวิธีการเข้าถึงธรรมกายซึ่งสูญหายไปหลังพุทธปรินิพพานได้ห้าร้อยปีหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่สดได้เผยแผ่วิธีการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงธรรมกายที่สามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ว่าเราเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์หลังออกพรรษาในปีพ.ศ. สองสี่หกศูนย์ท่านไปพักที่วัดบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเพื่อไปสอนธรรมะครั้งแรกมีพระภิกษุที่สามารถปฏิบัติธรรมและเข้าถึงพระธรรมกายจำนวนสามรูปคือพระภิกษุสังวานพระภิกษุแบนพระภิกษุอ่วมกับฆราวาสอีกสี่คนเป็นพยานการบรรลุธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ต่อมา ท่านส่งพระภิกษุสังวานไปสอนการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายที่วัดบางปลาปีพศสองสี่หกสาม ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญและสอนการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายให้แก่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชนที่มาวัดทั้งภายในและต่างประเทศระหว่างปีพศสองสี่แปดศูนย์จนถึงสองห้าศูนย์สอง วัดปากน้ำภาษีเจริญมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาถึงห้าร้อยรูปนับเป็นวัดที่มีการเรียนพระปริยัติและสอนปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้น จากการปฏิบัติที่ถูกต้องตามหลักวิชาศิษยานุศิษย์จำนวนมากได้เข้าถึงพระธรรมกายและยืนยันว่าพระธรรมกายมีจริงและดีจริงชาวต่างประเทศได้เดินทางมาศึกษาการปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำและเมื่อได้รับผลการปฏิบัติธรรมเป็นที่น่าพอใจแล้วจึงได้เดินทางกลับไปเผยแผ่วิธีการปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายณถิ่นกำเนิดของตน อภินิหารของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านรู้อนาคตดั่งตาเห็นพระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นพระเกจิดังผู้เป็นหนึ่งในเก้าของอริยสงฆ์แผ่นดินไทยจากคำบอกเล่าของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดคือหลวงพ่อปุ่นปุณณสิริได้เล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อว่าหลวงพ่อสดท่านมีวาทะตรงกับใจเมื่อจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่สะทกสะท้านและไม่กลัวคำติเตียนด้วยครั้งหนึ่งหลวงพ่อปุ่นได้มาฉันเพลที่วัดปากน้ำวันนั้นมีประชาชนจำนวนมากร่วมใจกันบริจาคทานแก่ภิกษุสามเณรทั้งวัดเป็นกรณีพิเศษเมื่อประเคนอาหารเรียบร้อยแล้วมีพ่อค้าตลาดสำเพ็งผู้มั่งคั่งคนหนึ่งไปกราบและถามหลวงพ่อวัดปากน้ำว่า หลวงพ่อขอรับวันนี้จะมีผู้บริจาคสร้างกุฏิเพื่อเจริญพระกรรมฐานบ้างไหม ชาวบ้านไม่น้อยกว่ายี่สิบคนที่นั่งใกล้ๆได้ยินคำถามนั้นคิดว่าคงตั้งใจฟังคำตอบของหลวงพ่อต่างทอดสายตามามองหลวงพ่อเพื่อฟังคำตอบ เวลานั้นหลวงพ่อปุ่นมีทั้งโกรธผู้ถามทั้งหนักใจแทนหลวงพ่อสดและได้มองดูหน้าผู้ตอบ หลวงพ่อสดมีดวงหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หลับตาสักห้านาทีครั้นแล้วตอบทันทีว่ามี ผู้ถามได้ถามย้ำต่อไปอีกว่ากี่หลังหลวงพ่อวัดปากน้ำตอบว่าสองสามหลังและย้ำอีกว่าต้องได้แน่ เวลานั้นหลวงพ่อปุ่นฉันภัตตาหารไม่มีรสโกรธผู้ถามว่าช่างไม่มีอัธยาศัยคำถามเช่นนั้นเท่ากับเอาโคลนมาสาดรถหลวงพ่อสด เมื่อต้องการทราบควรถามเฉพาะสองต่อสองและโกรธหลวงพ่อสดว่าช่างไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคิดว่าทำไมนะหลวงพ่อสดจึงไม่พูดว่าเวลานี้ยังไม่เป็นโอกาสที่จะเป็นพยากรณ์คำถามนั้นที่ตอบออกไปว่าจะมีผู้บริจาคสองสามหลังนั้นหมิ่นต่ออันตรายมากนักอาจเป็นคำพูดที่ดูแล้วเป็นดาบสองคมเวลานั้นก็เอาใจช่วยหลวงพ่อสดขอให้มีผู้บริจาคจริงๆเถิด เสร็จการฉันของหวานแล้วคำพยากรณ์ของหลวงพ่อสดก็ยังไม่ปรากฏเป็นความจริงขึ้นหลวงพ่อปุ่นนั่งอยู่ด้วยความอึดอัดใจนึกตำหนิท่านว่าไม่รอบคอบพอได้เวลาอนุโมทนามีคณะอุบาสกอุบาสิกากลุ่มหนึ่งเข้ามากราบหลวงพ่อบอกว่าด้วยความศรัทธาจะสร้างกุฏิหลังเล็กๆอย่างที่หลวงพ่อสร้างไว้แล้วสักสองสามหลังประมาณราคา สามสี่ร้อย บาทต่อหนึ่งหลังขอให้หลวงพ่อช่วยจัดการให้ด้วยตอนนี้หลวงพ่อไม่หัวเราะยิ้มน้อยๆพอสมควรแก่กาละ ครั้นแล้วหลวงพ่อเรียกตัวผู้ถามมาบอกว่าได้แล้วกุฏิกรรมฐานสามหลังเจ้าของนั่งอยู่นี่แล้วท่านก็ชี้มือไปยังเจ้าภาพผู้บริจาค ผู้ถามได้เข้าไปกราบที่ตักหลวงพ่อพูดว่ายิ่งกว่าตาเห็นหลวงพ่อปุ่นดีใจจนเหงื่อตกที่ความจริงมากู้เกียรติของหลวงพ่อสดไว้ได้เกรงว่าจะเป็นลูกไม้จึงหาโอกาสสนทนากับผู้บริจาคว่านัดกับหลวงพ่อวัดปากน้ำไว้หรือว่าจะสร้างกุฏิถวายซึ่งได้รับคำตอบว่าเพิ่งคิดเมื่อมาทำบุญวันนี้เองเดินมาเห็นกุฏิเล็กๆสวยดีอยากจะสร้างบ้างแต่ทุนไม่พอจึงปรึกษากับพวกพ้องที่บังเอิญมาพบกันวันนี้เห็นดีร่วมกันจึงได้มอบเงินแก่หลวงพ่อให้จัดการสร้างต่อไป นี่เป็นเรื่องก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองร่วมหลายสิบปีมาแล้ว